รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยพาคุณผู้ชมมาที่บ้านดงยางนะคะตำบลดุมใหญ่อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูชุมชนที่มีความเข้มแข็งค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มอาชีพต่างๆที่มีการปรับตัวในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 พวกเขาก็ยังมีการสืบสานงานภูมิปัญญาเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะที่นอกเหนือไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมที่นี่ยังมีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาร่วมสืบสานงานภูมิปัญญาเหล่านี้กันด้วยจะเป็นยังไงมาติดตามชมพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ
บ้านดงยางเป็นชุมชนขนาดใหญ่2ชุมชนที่อาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ความเป็นพี่น้อง ความสามัคคีของคนในชุมชน มีความเหนียวแน่น มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้มาดูกันว่า ชุมชนนี้เขาอยากให้เราได้ศึกษาเรียนรู้และสัมผัสอะไรกันบ้าง แต่สิ่งแรกที่ชุมชนอยากให้แขกผู้มาเยือน หรือผู้ที่เดินทางมาที่ชุมชนนี้ได้ศึกษาเรียนรู้ และเพื่อเป็นการบอกกล่าว นั่นก็คือดอนปู่ตา ซึ่งก็มีการรำถวายด้วยนะคะ
เท่าที่ทราบมา ในอำเภอม่วง30นี้มีไม่กี่หมู่บ้านที่มีดอนปูตาแล้วก็มีบ่อน้ำประจำหมู่บ้านคือบ่อน้ำ บานเท่าเอิญบาสางแซง นะครับ ประวัติก็คือดอนปูตาของเรานี่ มีมาพร้อมๆกับการตั้งหมู่บ้านพร้อมกับบ่อน้ำเพราะว่าไปที่ไหนก็ต้องมีขุดบ่อแล้วก็ เพื่อเป็นพี่น้องได้มีเคารพบูชาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลฮะ หมู่บ้านนี้ก็ปฏิบัติมาตั้งแต่พร้อมกับสร้างหมู่บ้านนี่แหละครับผม ส่วนการรำถวายนั้น ช่วงหลังมีการ พัฒนาขึ้นมาลูกหลานที่อยู่ ไปทำงานที่กรุงเทพ กลับมาแต่ละครั้งก็อยากจะเห็นว่าพี่น้องของเรานี่น่าจะมีการรำถวาย โดยการให้การสนับสนุนชุดบ้างอะไรบ้างต่างๆขึ้นมาให้พี่น้องซ้อมอย่างวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลผลิตจากชุมชนของเราที่สำคัญคือเยาวชนที่อยู่กรุงเทพนะฮะพี่น้องไปทำงานขึ้นมาแต่ละครั้งก็อยากจะเห็นว่ามาถวายหลวงพ่อในช่วงเทศกาลสำคัญที่สุดคือสงกรานต์นะปีใหม่ คนที่มาถึงก็จะไปกราบไหว้หลวงปู่แล้วเวลากลับก็ ไปไหว้ซะก่อนปู่ตาของเราตรงนี้ก็คือเป็นความเชื่อของหมู่บ้านที่สืบสานยาวนานมาตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านดงยางตรงนี้ครับผมที่อยากจะเล่าก็คือความสามัคคีของหมู่บ้านดงยางซึ่งเป็นหมู่บ้านที่โดยปกติแล้วนี่บางหมู่บ้านเท่าที่ผม อยู่ในระดับอำเภอจะเห็นว่าบางหมู่บ้านแค่เป็นหมู่บ้านเดียว ก็ยังทะเลาะกันอยู่ แต่นี่เป็นหมู่บ้านสองหมู่บ้านอยู่ด้วยกันก็มีวัดอยู่อย่างนี้ พัฒนาหมู่บ้านได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเวลา นำเสนอสิ่งของต่างๆหรือว่าเป็นตัวแทนของอำเภอก็มักจะได้ยินตำบลดุมใหญ่บ้านดงยาง เข้าร่วมกิจกรรมมาโดยตลอดนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจซึ่งผมเองเป็นวัฒนธรรมอำเภอก็อยากจะมาให้การแนะนำส่งเสริมกิจกรรมของฮีต12 คอง 14ของบ้านเมืองบ้านดงยางของเรานะครับทางอำเภอจัดงานระดับอำเภอก็จะเชิญชวนให้ดุมใหญ่ ตำบลดุมใหญ่บ้านดงยางไปแสดงกิจกรรมเอานางรำนี่ไปเอาผลิตผลอย่างนี้ไปเสนออยู่ที่ในระดับอำเภอครับผม ชวนมาเที่ยวนี่เราคุยกันอยู่ว่าเราจะจัดกิจกรรมสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาเริ่มแล้วว่าถ้าหากประมาณเดือน เมษายนนี่ช่วงสงกรานต์นี่หลายคนอยากจะมาเที่ยวที่นี่เพราะว่ามาดูลำถวายปู่ย่า ดอนปู่ตาของเราเพราะตรงนี้มีทุกครั้งทุกปีนะครับ
ได้รู้จักและบอกกล่าวเจ้าที่แล้ว ก็ได้เวลาของการเรียนรู้และทำความรู้จักกับชุมชนดงยางแล้วล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านดงยางนะคะ อยู่ที่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับชุมชนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเริ่มต้นจากกลุ่มทำขนมก่อนนะคะ วันนี้มีเยาวชนคนรุ่นใหม่ในชุมชนให้ความสนใจมาเรียนรู้เรื่องของการทำขนมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันก่อนนะคะ อันนี้คือคุณแม่ทองใบนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แล้วทีนี้พูดถึงเรื่องของกลุ่มการทำขนมจริง ๆ แล้วชุมชนของเราก็มีหลากหลายอาชีพหลากหลายกลุ่มที่ทำเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมในชุมชน แต่ว่าเรื่องของกลุ่มการทำขนมนี้คุณแม่ทองใบถือว่าเป็น
ค่ะ
คนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำขนมเล่าให้ฟังถึงการที่เรามารวมตัวกันในการทำขนมหน่อยจริง ๆ แล้วเราทำเรื่องของสาคูไส้หมูหรือว่าทำอย่างอื่นด้วยคะม
มีกะหรี่พับีแล้วก็
สาคูไส้หมู
ยัง ขนมชั้นเราก็ทำ
คือส่วนใหญ่จะเป็นขนมโบราณขนม
จ้ะ แล้วก็
ที่เราทานกันเอง
ค่ะแล้วก็ขนมเทียน
ขนมเทียนก็ทำที่อยู่ในใบตองอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจ้ะใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนม
เวลามีงานบุญอะไรเราก็จะทำขาย ก็ทำทุกอย่างที่เราไปฝึกมา
ค่ะ
ไปเรียนมา
แล้วเราไปเรียนรู้เรื่องของการทำขนมโบราณแบบนี้มาจากที่ไหนคะ
ก็จะมีครูฝึกให้มีเขาจะออกมาสอนให้เราตามหมู่บ้านอะไรเราก็จะไป
แล้วทีนี้พอเราเรียนมาแล้วเรามาทำในชุมชนเป็นยังไงบ้างความตื่นตัวในชุมชนคะชาวบ้านให้ความสนใจไหม
ก็ ให้ความสนใจก็ได้ขายดีอยู่
แล้วเราขายที่ไหนคะ
ขายตามหมู่บ้านหมู่บ้านอื่นก็มี
ก็คือทำเสร็จแล้วเราก็ไปขายที่หมู่บ้านอื่นด้วย
จ้ะ แต่ตอนนี้โควิด ก็เลยทำแล้วก็ลง เฟซ <chuckles>
ค่ะ อ๋อ ก็คือในช่วงสถานการณ์โควิดก็ทำเหมือนกัน แต่ว่า
ค่ะก็ทำ
ขายทางออนไลน์ขายดีไหมทีนี้
ค่ะค่ะ ก็พอเราทำแล้วก็โพสต์ลงไปเขาก็จะสั่งมาจองมาแล้วก็ส่ง
โอ้โฮเล่น โซเชียลได้ด้วย
<laughs>
ขาย ทีนี้เรื่องของการส่งนี่เราคิดค่าส่งไหมคะ
ก็มันไม่ได้ส่งไกลเนาะแค่
อืมกันเอง
หมู่เออ
ก็เอาไปส่งนะคะ
ใกล้ๆเขาก็จะสั่งจองคนละ 100คนละ50อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าก็มีรายได้ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแต่ก็ มีรายได้อยู่ต่อเนื่องทีนี้เผื่อมีใครสนใจ
แล้วก็ส่งค่ะ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ในชุมชนเป็นยังไงบ้างให้ความสนใจมาเรียนไหมคะ
ก็ตอนนี้จะมี กลุ่ม
มีน้องๆ
จ้ะ
ที่เป็นการสืบสานภูมิปัญญา
จ้ะ จ้ะ
นะคะ มาเรียนด้วย เขาเรียนรู้เร็วไหมคะ
จ้ะ ก็เร็วนะอย่างคนที่เพิ่งมาทำนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำเขาก็ยังทำได้ค่ะ
เพิ่งมาทำ ดีใจไหมมีลูกหลานมาเรียนด้วย
ดีใจค่ะ
ดีใจนะคะเพราะว่าอาชีพแบบนี้จะยังคงอยู่กับชุมชนต่อไปนะคะ
จ้ะ จ้ะ
คุณแม่เผื่อมีคุณผู้ชมสนใจล่ะเรื่องของการทำขนมเพราะว่าขายทั้งโลกโซเชียลทั้งโลกออนไลน์ด้วยเผื่อเขาจะสั่งแบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อคุณแม่ได้ยังไงทางโลกออนไลน์ยังไงช่องทางไหนคุณแม่บอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะชื่อไลน์หรือว่าเบอร์โทรอะไรคะ
คุณแม่ โอ้ยแม่จำไม่ได้เลยเฟซแม่ <laughs> จะดูไหม
จำไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเผื่อใครสนใจก็ติดต่อมาที่ชุมชนบ้านดงยาง
อ่า จ้ะ จ้ะ
หรือว่านะคะจะติดต่อผ่านทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ก็บ้านดงยางตำบลดุมใหญ่อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เรามาเรียนนะคะ เริ่มแรกเรามีความสนใจค่ะ อยากจะต่อยอดสินค้าทางบ้านเราค่ะ เพราะว่าทางบ้านเรามีขนม มีการทำขนมจำหน่ายค่ะ เราก็เลยอยากมาเรียนรู้และนำไปต่อยอดไปขายในโลกออนไลน์ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราอยากจะมาเรียนรู้เพื่อนำไปต่อยอดแล้วก็นำไป บอกน้องๆนำไปสอนน้องๆต่อไปค่ะ เพื่อนำไปขายในตลาดใหญ่ต่อไปค่ะ ขอเชิญมาเที่ยวบ้านดงยางนะคะ มีขนม มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวให้ชมค่ะ
ได้เรียนรู้การทำขนมไทยกันแล้ว พาคุณผู้ชมและเยาวชนบ้านดงยาง มาเรียนรู้การทอผ้ากับคุณยาย ซึ่งทอมานาน จนเด็กๆยกให้เป็นผู้รู้ด้านการทอผ้าและมาเรียนรู้ด้วย ซึ่งวันนี้มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายหลากหลายด้วยนะคะ
บ้านดงยาง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านที่มีการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจากภูมิปัญญาชาวบ้าน จากแนวคิดผสมผสานทรัพยากร กับสิ่งที่มีอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์การถักทออย่างปราณีต ด้วยลวดลายสีสันที่โดดเด่นสวยงาม เสื่อกก ไม้กวาด อาหาร ขนมพื้นบ้าน ข้าวหอมมะลิจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และการทำบั้งไฟ ซึ่งผู้ใหญ่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคนิคต่างๆ สู่ลูกหลานคนรุ่นใหม่ ที่มีความสนใจที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม
โรงเรียนประถมในหมู่บ้านนี้และโรงเรียนมัธยมอยู่ที่นี่ เขาก็จะให้เยาวชนหรือ ให้ภูมิปัญญาชาวบ้านเข้าไปเป็นวิทยากรสอนในระดับโรงเรียนประถม ในระดับมัธยมก็เป็นรายวิชาที่ เด็กและเยาวชนชอบ ความโดดเด่นของบ้านดงยางตำบลดุมใหญ่นี้เท่าที่ผ่านมาและก็มาจนถึงปัจจุบันคือเรื่องมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่องผ้า จะเห็นว่าต้องเริ่มตั้งแต่ผ้าขาวม้า แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพัฒนาชุมชนให้ทำให้เกิดมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นมาแปลเป็นผ้าต่างๆหลายรูปแบบจนเป็นที่รู้จักของอำเภอม่วง30ครับผม
หลากหลายกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เด็กเยาวชนได้มีส่วนร่วม ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าในการก้าวเดินพัฒนาสิ่งดีงามสืบต่อไป สิ่งเหล่านี้เกิดมาจากความภาคภูมิใจในบ้านเกิด ความสวยงาม ความผูกพันที่เห็น และได้สัมผัสมาตั้งแต่เล็ก จะนำไปพัฒนาสร้างรายได้ สร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน
มีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นในเทศกาลต่างๆ มีผ้า สวยๆแบบนี้ได้ใส่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ
ผ้าอย่างนี้มันสวยยังไงครับชอบตรงไหน
ชอบตรงลายค่ะ เพราะว่าทำมาจาก รุ่นต่อรุ่นค่ะ
ใครครับ
อ๋อเป็นคุณยายค่ะ สอนมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
เห็นคุณยายทำก็เลยอยากจะสืบทอด
ใช่ค่ะ
อยากจะเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
อยากจะเรียนรู้ต่อยอดยังไงบ้าง
อยากจะมีสร้างอาชีพหารายได้เพิ่มค่ะ
สืบสาน รักษา ต่อยอด ส่งเสริม สนับสนุน การนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างโอกาสทางสังคม และเศรษฐกิจให้กับชุมชน สร้างงาน สร้างรายได้ ต่อยอดต้นทุนทางวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น เกิดการคิดค้น พัฒนาและเพิ่มช่องทางการตลาด ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย จากคนรุ่นใหม่ จากรากฐานที่มั่นคงยั่งยืนที่คนรุ่นเก่าได้สร้างเอาไว้ ด้วยความตั้งใจ จากภูมิปัญญาชาวบ้าน อันทรงคุณค่าต่อไป
ค่ะทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะทำความรู้จักกับบ้านดงยางกันแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันกับผู้ใหญ่บ้านสมานแล้วนะคะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผู้ใหญ่ใส่เสื้อแดงเลย
ครับ
นะคะเสื้อประจำหมู่บ้าน
ครับของ
เสื้อประชาสัมพันธ์หมู่บ้านบ้านดงยางด้วยนะคะแสดงว่าเรามาถึงที่นี่โดยสมบูรณ์แล้วนะคะพูดถึงบ้านดงยางหน่อยค่ะผู้ใหญ่เป็นชุมชนแบบไหนมีกี่หมู่แล้วชุมชนชาวบ้านที่นี่นะคะมีความสมัครสมานสามัคคีเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญายังไงบ้างคะ
สวัสดีครับผม สมานปวงสุขผู้ใหญ่บ้านบ้านดงยางหมู่ที่ 12 ตำบลดุมใหญ่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ จะพาท่านผู้ชมนะครับได้ มารู้จัก วิถี ชีวิตไทยบ้านบ้านดงยาง แล้วก็กิจกรรม ต่างๆเรื่องของการสืบสาน ประเพณีต่างๆนะครับ
ค่ะนะคะพูดถึงชุมชนบ้านดงยางจริงๆแล้วนะคะเราเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเราก็จะเห็นมีป้ายนะคะมีใบประกาศเกียรติบัตรต่างๆมากมายการันตีได้เลยว่าสินค้าของดีในชุมชนนะคะเป็นของที่มีคุณภาพจริงๆให้ผู้ใหญ่ได้แนะนำแล้วก็ประชาสัมพันธ์หน่อยชุมชนของเราโดยเฉพาะเรื่องของข้าวอินทรีย์นะคะข้าวหอมมะลิกลุ่มของเราทำเองใช่ไหมคะ
ครับ สำหรับกลุ่มข้าวอินทรีย์นะครับ ทางหมู่บ้านนะครับก็ ทางหมู่บ้านนะครับก็ได้เข้าร่วมโครงการ การปลูกข้าวอินทรีย์ล้านไร่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีขั้นตอนการผลิตมีการตรวจแปลง แล้วก็ได้รับมาตรฐานใบเซอร์นะครับ
ค่ะ นะคะก็คือปลูกเองที่ชุมชนที่นี่แล้วก็เป็นข้าวปลอดสารเคมี
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่ชุมชนของเราทำขึ้นเผื่อใครสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะที่ชุมชนบ้านดงยางเขาก็จำหน่ายเหมือนกันนะคะเป็นข้าวหอมมะลิ105ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็
ครับ ครับ
ราคาก็แบบกันเองมากๆนะคะอยากให้คนที่ซื้อไปได้คุณภาพนะคะได้สุขภาพที่แข็งแรง
ครับ นอกจากนั้นก็มี ข้าว เหนียวดำครับข้าวเหนียวดำลืมหัว
ข้าวเหนียวดำ
ครับ
นะคะแบบนี้ที่กำลังฮิตฮอตกันเลยทีเดียวนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแพ็คนี้ก็ประมาณ1กิโลนะคะกิโลละ50
ครับ 1 กิโลครับ
บาทนะคะแต่ว่าใครสนใจถ้าสั่งทางออนไลน์หรือว่าอยู่จังหวัดอื่นนะคะก็อาจจะบวกค่าขนส่งต่างหากไปนะคะอันนี้คือ50
ครับครับ
บาทนะคะ ผู้ใหญ่พูดถึงเรื่องของการทำขนมหน่อยเห็นว่าที่นี่ทำขนมกันเป็นล่ำเป็นสันจนแบบว่ามีรายได้มีอาชีพ นะคะเขาทำยังไงบ้างคะที่ชุมชนนี้
ครับเดิมนะครับก็เป็น ได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอม่วง30นะครับ ให้การสนับสนุน ให้ความรู้ สอนเกี่ยวกับ กลุ่ม การทำขนมชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเอง
ค่ะ
กิจกรรมก็คือทำขนมไทย กะหรี่พับแล้วก็ขนม คุกกี้นะครับ
ค่ะแล้วก็มี
ปัจจุบันคุกกี้นี่ไม่ทำเพราะว่าเครื่องอบมันพังครับ
ค่ะ อ๋อเครื่องอบพังอยู่ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสาคูไส้หมูแทนวันนี้
ครับ ครับสาหมูไส้หมูกับกะหรี่พับครับที่
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ เป็นชุมชนเราผลิตและจำหน่ายให้กับชุมชนนะครับ
ค่ะนะคะก็มาจัดขึ้นโต๊ะแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
นอกจากจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แล้วเผื่อใครอยากจะสนับสนุนสินค้าในชุมชนหรือว่าเป็นขนมแบบนี้นะคะหรือว่าอยากจะเป็นเบรกในที่ประชุมหรือว่าสนับสนุนในชุมชนก็สามารถจะติดต่อมาได้เพราะว่าตอนนี้คุณแม่แล้วก็ เยาวชนคนรุ่นใหม่ในชุมชนพร้อมที่จะทำขนมเนี่ยส่ง
ครับ
อยู่แล้วนะคะติดต่อกันมาได้นะคะ พูดถึงเรื่องของผ้ากันหน่อยค่ะผู้ใหญ่เห็นว่าที่นี่ทอกันเยอะมากแล้วก็เป็นลายเอกลักษณ์แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบด้วย ค่ะมีอะไรบ้างคะผู้ใหญ่
ผ้านะครับสำหรับผ้านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ทอผ้าขาวม้าพื้นเมือง ของบ้านดงยางนะครับที่รับมาตรฐานมพช.
ค่ะ
4 ดาว นะครับก็ จดทะเบียน เรียบร้อยครับ
ค่ะก็มีหลายลายเหมือนกันนะคะก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชนลูกหลานเราได้เรียนรู้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ผ้าขาวม้านะคะผ้าลายขีดผ้าลายเอกลักษณ์ของอีสานบ้านเรานะคะแล้วก็มีผ้าอื่นๆที่เป็นผ้าแบบผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะราคาก็ย่อมเยานะคะอยู่ที่เริ่มต้นตั้งแต่100บาทเป็นต้นไปนะคะ200ก็มี250ก็มี
ครับ ครับส่วนกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มของคุณแม่บุญเอื้อวงนะครับ
นะคะ ค่ะ
ที่ ทำเองนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ถวาย สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้าหรือว่ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ค่ะ
โดยท่านเองนะครับท่านมีโอกาสได้
ถวายด้วยตัวท่านเองด้วยนะคะ
ถวาย ครับผม
ก็ที่นี่แหละนะคะถือว่าเป็นภูมิปัญญาของอีสานบ้านเราในการทอด้วยนะคะเอามาถึงกลุ่มนี้หน่อยค่ะผู้ใหญ่อันนี้เป็นเสื่อทอเสื่อ
ครับ ทอเสือกกครับ
ทอเสื่อกก
กกไหลครับ
ค่ะ กกหรือว่าไหลนะคะร่วมกันอันนี้อยู่ได้นานแค่ไหนคะเก็บได้นานไหมคะ
ครับ ถ้าไม่โดนฝนก็คงได้นานครับ
ก็คือแนะนำให้เก็บในอย่า
ให้ที่ร่ม
อยู่ในที่ร่มอย่าให้โดนน้ำโดนฝนโดนความชื้นนะคะก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานมีหลายลายด้วยกันราคาก็น่ารักมาก120บาทนะคะคนทอก็วันหนึ่งทอได้กี่ผืนคะเนี่ย
ครับผม
ทอได้2 ถึง 3 วันได้ผืนหนึ่ง120 บาทนะคะ ก็ อุดหนุนกันได้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นไม้กวาดที่
ครับ เป็นไม้กวาดครับ
ชุมชนเราทำเอง
ครับชุมชนเราเองครับ
ค่ะผู้ใหญ่ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการหน่อยเผื่อเขาอยากจะมาเที่ยว มาเรียนรู้ชุมชน มาดูว่าชุมชนบ้านดงยางเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะมาเรียนรู้ แล้วก็มีสินค้าเอกลักษณ์อัตลักษณ์อะไร ที่เขาสามารถที่จะสนับสนุนนะคะ ช่วยในเรื่องของกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนด้วยมีอะไรให้เขาสัมผัสได้เผื่อเขามาที่นี่ค่ะ
สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่มีความประสงค์ที่จะมาศึกษาเรียนรู้ หมู่บ้าน ชุมชนดงยางเรานะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับซึ่งหมู่บ้านเรามีนอกจาก ผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างอื่นด้วยนะครับที่ไม่ได้ มาโชว์นะครับเป็นกลุ่มอาชีพอื่นๆก็มีนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญก็คือ หมู่บ้านเราเป็น จุดเรียนรู้ ในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลที่เป็น แปลง CLM นะครับเป็น
ค่ะ
จุดเรียนรู้สามารถมาเรียนรู้ได้ครับ
ค่ะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะนะคะ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดนะครับ
ก็ยังยิ้มสู้นะ
ก็ยังสู้ได้ครับ
ยังสู้ได้นะคะคุณผู้ชมมาสู้ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมมาเที่ยวด้วยกันที่ชุมชนบ้านดงยางอำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
แต่ที่ขาดไม่ได้ที่ชุมชนนี้ยึดและก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามวิถี นั่นก็คือเรื่องของหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ที่ยังคงเหนียวแน่นและเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วย อยากชวนคุณผู้ชมมาเยือนและสัมผัสที่ชุมชนนี้กันค่ะ
ลม เอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเอ้ยสวยไปบอกสาว ให้กลับบ้านเฮาปีนี้ เขาเหตุงานอยู่เมืองไทย อยู่แขวงสุราษฎร์ธานี อ้ายมานั่งคอยคนดี อยู่ที่แคมป์ของมองเก่า ลมวอยวอย ใจคนคอยวาเว คอยอุกใจแห งแท้ดี อุกเดอุกนำผู้สาว หนักการงานออกพรรษา การดาสิมาบ้านเฮา มานั่งเบิ่งสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานั่งเบิ่ง
บ้านดงยางยินดีต้อนรับค่ะ